ถามจริงพ่อผมไม่มาวันเดียวนี้อัปเดตเลยเหรอโอ้โหแกหิวข้าวก็จะแย่แล้วตอนนี้ให้หิวน้ำซะด้วยโอ้ยตุจะบ้า หิวน้ำ เฮ้ยพ่อจะโหดร้ายเกินไปหรือเปล่าหิวน้ำโอ้โหผมต้องวิ่งกินน้ำด้วยกินข้าวด้วย ตายผมตายแน่คืนนี้ฝากด้วยพ่อ <laughs> มาโอ้โหตั้งแบบนี้เลยเหรอโอ้โห มีการหยิบแก้วแล้วก็กดน้ำใช่ไหมถ้าคือกดน้ำเลยไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหใช้มือลองไม่ได้ใช้มือลองไม่ได้นะผม อะไรครับเนี่ยนี่มันยากคูณ2สิอย่างเงี้ย แล้วหิวน้ำมันจะหิวเร็วหรือหิวช้าก็ไม่รู้ว่าอย่างน้อยๆก็ดีมีน้ำอยู่ข้างบนแต่มันก็เท่านั้นแหละจริงๆ <laughs> มันไม่สมควร โอ้โห มันไม่สมควรปล่อยน้ำแต่อย่างว่านะคือเขาจะให้มันโหดขึ้น ระดับความยากที่มันโหดขึ้นครับผมซึ่งมันโหดขึ้นแน่เจอแบบนี้โหดขึ้นแน่นอน ได้เวลาที่เราจะทำอาหารให้พ่อแล้ว ตูยุ่งกับการทำอาหารตูต้องมายุ่งกับน้ำอีกมาครับพ่อเรียบร้อยมากินกันเถอะ เอ้ยมาได้เวลาทำอาหารต่ออันนี้เราทำเผื่อไว้ได้เลยครับผม เก็บใส่ตัวไว้เดี๋ยวลงมาจะได้ไม่ต้องทำเพิ่มแล้วก็ refill generator refill generator โอเค พ่อจะ say hello ผมไม่อยากฟัง โอ้โหมันเคาะประตูใส่เลยเฮ้ยฉันพร้อมแล้วตอนนี้เราเตรียมของไว้หมดแล้วเหมือนกัน <laughs> แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกได้ไอ้คนแปลกหน้า แกเข้าสิงพ่อฉัน ฉันเตรียมพร้อมสถานการณ์ไว้หมดแล้วอ่ะอาหารพร้อมน้ำพร้อมแต่น้ำเนี่ยมันก็เติมเร็วอยู่เห็นน่ะแต่มันไม่รู้ว่ามันจะหิวเร็วหรือเปล่าต้องรอดูโอเคพลังงานพร้อม พร้อมพร้อม นอน sleeping energy ต้องเพิ่มโอเค พร้อม มาวะ เฮ้ยมาแล้วมาเถอะมาเถอะพ่อ วิ่งยังไงโอ้โหวิ่งเร็วอยู่ดิ <laughs> ชเวม เรามาเจอกันแล้วหน่อย ชาบับ <laughs> ไอ้โรคนนี้มันก็ขี้แกล้งซะด้วยสิ พ่อคิดว่าการกระโดดหยอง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 นี่ทำให้ผมกลัวแล้วไงฮะ มันทำให้ผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โหน้ำลดเร็วกว่าหลอดข้าว แต่อย่าว่าน้ำมันมีเติมข้างบนได้ใช่ไหมล่ะมันมีเติมข้างบนแล้วมันก็โอ้โหแต่มันก็เร็วไปเพราะวะ <laughs> เฮ้ยมันเร็วไปเพราะวะ ฮัลโหล โอ้โห นี่ต้องมาเติมมาดื่มเลยเหรอเนี่ยโอ้โห พ่อจะกระโดดจุกมาตอนไหนก็ไม่รู้ ใจเย็นใจเย็นเข้าไว้เราต้องผ่านค่ำคืนที่โหดร้าย ด้วยการ ดื่มน้ำโอ้โห พ่อมายืนหน้ากล้องอะไรแบบนี้โอ้โห แกจะมาหลอกลูกเลยวะ เหมือนพ่อกระโดดไปแล้ว มา หิวน้ำก็ต้องกิน นี่เรากินน้ำไป2 แก้วแล้วได้เลยยังไม่ได้ลงไปกินอาหารเลยเนี่ย โอ้โห แต่โชคดีอย่างหนึ่งจริงๆแหละว่ามันมีน้ำอยู่ข้างบน มาแล้ว ทำไมไม่มีเสียงอะ เฮ้ยโอ้โหพ่อวิ่งผ่านแต่พ่อไม่มีเสียงว่าไม่มีเสียงเตือนว่า บั๊กหรือเปล่าหรือพ่อไม่ได้มาเช็คในห้องนอน โอเคแหละพ่อไม่เช็คในห้องนอนว่ะ พ่อลงไปนอนต่อ สวยงามไป เราหิวแล้วตอนนี้โอ้โหแต่น้ำนี่3 แก้วต่อการหิว1 ครั้งเลยนะฮะโอ้โห เกินไปว่ะ น้ำนี่ต้องกิน3 แก้วต่อการหิว1 ครั้งโอเค เราเตรียมไว้หมดแล้วอาหารคืนนี้เราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเราจะเรียกอะไรยุ่งแต่กับน้ำนี่แหละนี่แหละ โอ้ หิวว่ามันต้องหิว โอเค ตีหนึ่ง ทำไมมันตีหนึ่งนานจังเลย เงียบกิ๊บ พ่อ ขึ้นมาดูผมหน่อย <laughs> ไม่ใช่นึกอยากจะลุกก็ลุก โอ้โห คือ เขากระโดดมาแบบตุ่มอ่ะจริงๆมันคำนวณยากฮะมันไม่เหมือนกับว่านะอย่างที่บอก30 วิมาทีอะไรอย่างเงี้ย1 นาทีมาทีอะไรเงี้ยเป็นแบบสุ่ม แล้วพอสุ่มทีนี้มันก็ยุ่งยากโอ้โหแล้วดูหลอดน้ำดิ หลอดน้ำลงรัวๆนี่การนอนให้ energy เพิ่มแต่โหหลอดน้ำจะหมดเอาฮะ อะไรเนี่ยพ่อก็ไม่มาน้ำก็ต้องกินโอเค พ่ออย่ากระโดดตอนผมไปเติมน้ำได้ไหม <laughs> กลัวพ่อว่ะตอนนี้ โอ้โหว่าแล้วไงว่าแล้วไงเวลาอยากจะคิดจะไปเติมน้ำนี่เอาละ มาวะ ถ้ามีเสียงเตือนมันก็ไม่อะไรหรอก เดี๋ยวไปเติมข้างล่างก็ได้นะ พ่อ ผมหิวน้ำ เร็วเลย อาหารก็หิวน้ำก็หิวเฮ้ย ถ้าเราแบบว่ามัวลงไปตอนที่แบบ โหมันไม่ได้ไง มันก็ต้องหิวใช่ไหม น้ำก็ต้องกิน โอ้ มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะไอการเติมน้ำเนี่ย ต้องค่อยๆ60โอเคพลังงานยังได้อยู่พลังงานยังได้อยู่ พ่อ ผมกินน้ำโชว์เลยนะ <laughs> พ่อนอนหลับแบบ คิดจะลุกก็ลุกไง โอเค ตอนนี้เราเริ่มชินกับการอยู่กับพ่อมาแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ชินแล้วนะแค่ตอนนี้ เยถ้าเกิดอัพมาให้ถ่ายท้อง มีห้องน้ำสักวันหนึ่งเขาต้องอัปเดตให้ถ่ายท้อง ถ้าถ่ายท้องนะตุลาออกจากบ้านหลังนี้เลยจริงๆโอ้โหมา พอบอกไงใครจะลาออก <laughs> วู้ มันมีห้องน้ำไงแล้วห้องน้ำเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมไหนจะห้องที่ล็อกอีกฮะ มันต้องมีอะไรให้ทำในอนาคตอะ แค่ตุกกินน้ำก็ไม่ไหวแล้วโอ้โหถ้าเกิดคืนหนึ่งต้องถ่ายท้องแล้ว2 รอบก็พอนะ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ เอ้ย เอาให้สุดเอาให้สุดนอนกินน้ำก็ได้หรือวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนอนกินน้ำได้เฉยว่ะโอ้โห มา พร้อมหิวข้าวแล้วแก๊สก็ต้องเติมแก๊สก็ต้องเติม อย่าเพิ่งลุกนะพ่อนะอย่าเพิ่งลุกมาจังหวะนี้นะ ผมจุกไม่ทันนะถ้าพ่อลุกมาจังหวะนี้ โอเค กินน้ำกินข้าวโอ้โห เวลาที่ผ่านพ่อมันเสียวตรงนั้นแหละมันเสียวว่าพ่อจะกระโดดฟุบขึ้นมาถ้ากระโดดฟุบขึ้นมาก็คือมอบเลย มอบเลย เนี่ยการนอนเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรทำเนี่ยมันก็ต้องบ่นไปเรื่อยใช่ไหมมันไม่มีอะโหแล้วหิวน้ำอีกแก คือดึงตุกกินน้ำไป10 แก้วแล้วบ้างเฮ้ย <laughs> โอ้โหเฮ้ยตัวว่าแล้วจังหวะแบบนี้จังหวะแบบนี้ โอ้ เกือบตุยแล้วพ่อผมแค่หิวน้ำเฉยๆอ่ะ <laughs> ผมแค่ไปหิวน้ำผมผิดอะไร โอ้ คนกำลังจะกินน้ำพ่อดิ โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ คืนหนึ่งกินน้ำไป10 แก้ว โอ้โห ต่อไปถ่ายท้องต้องมาว่ะมั่นใจเลยโอเคพลังงานเหลือ75พ่อ sleeping ฝันดีหรือเปล่ามีความสุขหรือเปล่ากับการนอนเนี่ย ลูกจะบอกว่าลูกนั้นลำบาก <laughs> อยากให้พ่อรู้ไว้ถ้าพ่อฝันหวานอยู่ผมนี่โคตรลำบากเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ผมก็ล้อเล่นผมก็ล้อเล่นเฉยๆแล้วพ่อผมไม่ลำบากเราไม่ลำบากไม่ลำบากเลยไม่ลำบากเลย จู้ ไม่ลำบาก พอหลับให้เต็มตื่นเลยฝันหวานฝันดีให้เต็มที่ อ้อยจ้ะ ตึงตึงตึงเราจะหลอกล่อ พ่อ แต่ผมเริ่มหิวแล้วล่ะผมก็ไม่อยากหลอกพ่อละเร็วๆ โอเค ตี 4แล้ว โอเคพลังงาน ทำไมเรากดดันจังวะ รู้สึกใกล้จะเช้ากดดันนะ เดี๋ยวต้องเปิดไฟให้พ่ออีก โอเค ฟึบนอนต่อ พอใกล้จะเช้าแล้วมันกดดันจริงๆนะ <laughs> มันจะจบแล้วไงมันจะจบคืนแล้วไง เอาจริงนะต้องบอกว่าถ้าพ่อไม่มาห้องเราอ่ะมันจะไม่มีเสียงเตือนตึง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 นะ มาพ่อพร้อม เปิดไฟให้ด้วยนี่เป็นไง มันเช้าแล้วพ่อไม่ต้องไล่ผมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหาที่นอนโอ้โห ลนหาที่นอนผิด พ่อผมกินน้ำโชว์เป็นไงผมนอนกินน้ำโชว์พ่อเนี่ยเป็นไงอะ ตี 5แล้วพ่อมันเช้าแล้วไม่ต้องไล่กันแล้วไปหลับไปนอนโอ้โห ไปหลับไปนอนดิพ่อ วู้ จำได้ว่ามันมีคูณดาวเดี๋ยวลงที่นอนไม่ทันการจะหลอกล่อพ่อต้องคิดได้ดี แต่มันตี 5แล้วพ่อมันจะเช้าแล้ว โอ้โหสว่างโล่ <laughs> เปิดไฟให้พ่อไงก็คือเราเติมโอ้โหพลังงานครบแล้วไม่เป็นไรหรอกยังเหลืออีกตั้งถังหนึ่งสบายเพราะฉะนั้นให้พ่อนอนแบบสว่างสว่างบ้างเถอะจะไปลุกมาก่อกวน จริงๆเปิดแถวบ้านก็ไม่มีใครว่านะ <laughs> แต่กลัวพลังงานมันไอ้นี่ไง อย่าลุกนะพ่อนะอย่าลุกนะตี 5แล้วมันเช้าแล้ว โอเค ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ยโอ้โห โห เอาเรียบร้อย ตึงตึงตึง <laughs> ถูกใจจริงๆคืนนี้ โอ้โหเช้าแล้วว้าว โอเคพ่อเมื่อคืนให้ผมกินน้ำซะเหนื่อยเลยนะ <laughs> สว่างโล่เลยว่ะบ้านโหพ่อให้ผมกินน้ำเมื่อคืนเป็น10 กว่าแก้วอ่ะผมว่าผมจะไม่หิวน้ำแล้วมาใส่กดนี่อีกเนี่ยถังแก๊สยังอยู่เลยเนี่ยเอาไหม <laughs> กินอาหารก็ว่ายุ่งยากแล้วฮะยังต้องมากินน้ำอีกไม่ต้องเพิ่มเข้าห้องน้ำมานะเข้าห้องน้ำอีกทีนี่ผมไม่ไหวแล้วนะโอ้ได้มานั่งกินร่วมโต๊ะกับพ่อฮะ รู้สึกว่าอัปเดตครั้งนี้ก็ มันก็จะยุ่งยากตรงน้ำนี่แหละจริงๆยุ่งยากแค่นี้เลย นอกนั้นก็เฮ้ยพ่อ